พ่อไปเรียนแล้วนะครับพ่อ
อืมตั้งใจเรียนนะลูก
แล้วพ่อสวัสดีค่ะ พี่อ่านสอนกันบ้านได้ดีทำไม่เป็นเนี่ย
โอ้ ไหน
ภาษาอังกฤษมันยาก
ปากกามาสิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ค่ะค่ะที่ไหนคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะ
หืม อะไรเหรอ
อุ้ยพี่อัน พ่อโดนรถชนนะ
ไป
เฮ้ย เก็บของดี เฮ้ยหมอมาแล้ว หมอคะ
พ่อผมเป็นไงบ้างเนี่ย
เพราะคุณได้รับบาดเจ็บที่โครงหักต้องรับการผ่าตัดอย่างด่วนครับ
ทำไงดีอะพี่อัน
เป็นเงิน78,000 บาทถ้วน
ครับผม
หมอต้องรักษาพ่อหนูให้ปลอดภัยนะครับ
หมอจะพยายามสุดความสามารถครับ
ช่วย ช่วยทีครับหมอ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ คือน้ำเมย์นะกวางครับผมมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย คือ ผมจะมากู้เงิน
พี่มาทำอะไรเหรอ
พอดีว่าตอนเนี้ยพ่อผมอะอยู่ห้องไอซียู2 วันแล้วโดนอุบัติเหตุรถชนครับ
เป็นไงบ้างล่ะ
ก็อาการยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
งั้นเดี๋ยวว่างๆนะไปเยี่ยมนะ วางไปหยิบเอกสารมาสิแป๊บนึงนะพี่เมย์ อ่ะพี่เมย์ อ่านกรอกรายละเอียดนะ
ครับผม อ่ะ แล้วบอย
เอกสารครบไหมพี่เมย์ โอเคครบถ้วนดี งั้นข้อตกลงเป็นไปตามนี้นะ
ครับผม
กว้างเงินมา
ขอบคุณมากครับ อย่าลืมไปเยี่ยมพ่อผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวนะจะไปเยี่ยม
เดี๋ยววันนี้ผมขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ น้ำเมย์นะกวาง สวัสดีครับ เมย์นะกวางครับผมนำเงินมาใช้คืนตามสัญญานะครับ
กวางหยิบเอกสารมาสิ นี่จ้ะพี่เมย์ บอกนะ อ่าโอเคนะ
ครับผม
อ่าแล้วพ่อเป็นไงบ้างล่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้หายดีแล้วครับออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ เอกสารครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วจ้ะ
งั้นผม ต้องลาแล้วครับผมมีเรียนต่อ
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับน้องเมย์นะกวาง
พ่อกลับมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
พ่อผมมีอะไรจะบอก นี่ผมใช้หนี้นักเรียนรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูสิเอกสารเนี่ย เป็นไงพ่อ
ดูสิ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากขอบคุณมากลูกขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
บ้านเราจะได้ไม่ติดหนี้
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก